สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท้ายคลิปได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้จะได้ไปพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะคะ ได้เป็นไฟ Daytime Running Light แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ไฟหน้าใสๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กทูโทนขอบ สิบหก นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก ห้า รูนะคะ แม็กแท้แม็กเดิมจากศูนย์ Toyota เลยค่ะ โครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างเดิมเลย โช้คเดิมนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลย เบาะสวยๆเลยนะคะ ภายในใหม่ๆเลย ไม่มีช้ำเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะ รถมือเดียวเลย มาพร้อมกับคู่มือรถนะคะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เพจรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับกระจกแท้นะคะ จากศูนย์ทุกบานค่ะ ได้เป็นกระจกแท้จากศูนย์โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองจุดค่ะ ช่องใส่เอกสารด้านหลังหนึ่งจุดนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลย เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะ ที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าตามหาเยอะนะคะ ลูกค้าตามหาเยอะมากเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ได้เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ก็ยังติดอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย ด้านในนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ คันนี้ น็อตสวยๆเลย รอยซีลนะคะ รอยซีลเดิมเลย รอยซีลเดิมโรงงานนะคะ อ่า ด้านในนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์ครบเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ อ่า รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ รอยซีลเดิมโรงงาน เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยๆเลย รอยซีลเดิมโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ คันนี้ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ อ่า ของเรามีบริการส่งรถสไลด์นะคะ ทั่วประเทศ แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศเช่นกัน เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลยค่ะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ สีนี้ กระจกแท้นะคะ ทุกบานไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะ รถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ กระจกแท้ทุกบานเลย ได้เป็นกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะ ระบบ เอ่อ Engine Start ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยใหม่ๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานไป หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ภายในใหม่ๆเลย ด้านในไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย น็อตสวยๆเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย อ่า ในส่วนของโครงสร้างรถกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะ ลูกค้าสามารถดูได้ทุกจุดเลยนะคะ ดูโครงสร้างได้ทุกจุดเลยนะ รับประกันนะคะ บริษัทของเราคัดรถเกรด เอ มีคุณภาพให้คุณลูกค้าทุกคันแน่นอนค่ะ ได้เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ คันนี้ อ่าเดี๋ยว Fang พามาดูโครงสร้างด้านหน้ากันต่อเลยนะคะอ่ามาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้ากันเลยนะคะ ให้ดูคานหน้ากันก่อนเลยนะคะ คานหน้าหัวน็อตสวยๆเลย เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ คานหน้าสวยๆเลย ไม่มีคดมีงอเลยค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะ สวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับ สติกเกอร์มอกนะคะ จากโรงงานก็ยังติดอยู่ครบเลยนะคะ แผ่นปิดใต้เครื่องก็ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลย เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอน หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ รอยปั๊ม แบรนด์นะคะ Toyota ก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะคะ คันนี้รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ สามารถเข้ามาดูโครงสร้างรถนะคะ มาทดลองขับภายในบริเวณบริษัทได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ Fang ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Fang ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ